แล้วไอ้นี่มันเกิดบ้าอะไรกันขึ้นอีกแล้วเนี่ยฮะ อยู่ๆป่านี้ก็กลายเป็นป่ารกร้างดูวังเวงไปหมดเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ไง สปิริตคุง ขอโทษนะที่ทำให้กลัวนะ แต่ว่าคนที่จะกำจัดแกได้มีคนเดียว นั่นก็คือฉันคนนี้ เอาเลยนะ เออย่า วิ่งไปกระโดดแล้วหลังจากนั้นก็ <laughs> แปลงร่าง มาสไรเดอร์แมกนัมปรากฏกายแล้ว <laughs> ตะลึงไปเลยใช่ไหมล่ะโน้ย ไม่ตัวฉันได้นะ แปลงร่าง วันนี้อะไรว่าไม่อยู่พลังหนักตัวอีกแล้ว เอาเลยนะ ฉันจะพ้นกับแกเอง แมกนัม โอ้ยน่าเบื่อน่าเบื่อ มีแต่พวกเลือดร้อนทั้งนั้นว่านะ ก็หมายถึงแกนั่นแหละเอ้ย จะยังไงก็ช่างเข้าไปเลย โย ฮึบอืม อย่าเออ เฮ้ย อือ นี่ไงปาปืนใส่ก็จะทำอะไร ก็ต่อยแกสักหมัดเออ แล้วหลังจากนั้นก็ ฮึบอย่า เฮ้ยจะทำอะไร ก็ทำแบบนี้ไงเฮ้ยเดี๋ยวดิ โอ้ ย เออ นี่นะเราสเปียร์ที่เขาว่ากันว่าเก่งนักเก่งนะกระจอกชะมัดเยอะ อะไรของเจ้านี่เนี่ย จัดการเลยเจ้าเมือก
ได้ครับอย่า ไหวจ้า เออย่าฉันเอาเกรดมาแล้ว
อุ้ย
อย่านะ
เฮ้ยโอ้
ชื่อจับบีบคอ อือนี่ปาใส่อือแล้วโยน
โอ้ เอาไปกินเลย โอ้
ผมจัดการต่อเองครับอย่า เอีย
ดีมากดีมากฮึดอย่า โอ้ เอาไปอีก ฮะจะทำอะไรอ่ะ ก็ทำแบบนี้ไง อือโอ้
ยา ฮ่า อย่า เร็ว โอ้ ยูโฮ ย่าอู้ ย่าอู้ เฮ้ยจู้ อู้
จะเล่นจากนี้ใช่ไหม งั้นได้ มาเลยลิสดนักขึ้น สวมร่างเยือกแข็ง
แย่เดียวหลังอีกแล้ว
เอาเลยนะ
อย่า
เอาไป
โอ้โห โอ้ยดูมันทำดูมันทำมา
ก่อนฉันจะกำจัดแกต้องลบไอ้นั่นก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าไม่งั้นจะมีคนคุ้มครองฉันนะ
ก็นั่นแหละสิ่งที่ฉันต้องการละโย่ ฮะ เอ้ยต่อไปก็ต่อกันละ เอาละลิซาร์ด finisher Awakening New
ไอ้เหี้ยโอ้โห หยอกเดียวกลับร่างเลย เฮ้ยโอ้โห
เอาเลยนะเฮ้ย อ่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนะ เอ้ยทำลายได้สักทีอ่ะ เฮ้ย กระโดดหลบฉันไม่ได้เล็งแกฮะหมายความว่ายังไงล่ะ ฉันเคยบอกแกไปแล้วใช่ไหม ว่าถ้าแกโดนแพ้โดยที่กำจัดไอ้นั่นไม่ได้
อย่านะครับ
แกก็ไม่มีค่าอะไรให้ฉันดูแล้ว
อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ
ตายซะ หายไปซะด้วย
อย่าครับ
ตายซะ
อ้า
<laughs> เอาล่ะต่อไปก็ตาแกแล้วไอ้สปีริต <laughs> ฉันจะฆ่านายเอง นั่นนี่แกมันบ้าแล้วนี่แกฆ่าพ่อพ่อของตัวเองได้ลงคอเลยนะนะ <laughs> แกขำอะไร <laughs> เขานี่ใช้การไม่ได้มันก็ถูกเขี่ยทิ้งไปอย่างนั้นว่าถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอจะไปใส่ใจอะไรกับมันนักหนาสิ่งที่นายต้องสนใจตอนนี้ก็คือ การมาสู้กับฉันต่างหากล่ะ